ไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่มึงทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรครับ
กูเห็นกูเห็นมึงทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮะ
มันจะมันจะฉุดหนูพี่มันจะฉุดหนูเข้าข้างทางพี่
มันทำอะไรมันทำอะไรหนู ฮะมันทำอะไรหนู
มันจะฉุดหนูเข้าข้างทางพี่
มึงทำอะไรเขาฮะ
ไม่ได้ทำครับ แล้วมึงไงไงครับ
ก็กูเห็นอยู่
กูไม่ได้ทำไง
ฮะมึงฉุดน้องเขากูเห็นอยู่ไอ้มึงเมาปะเนี่ย
เมาเหี้ยอะไรมึงดูไหนหลักฐาน
ก็เมื่อกี้มันฉุดหนูอยู่อะพี่เขา
ไอ้กูเห็นอยู่เมื่อกี้เนี้ย
อันหลักฐานนะครับ
ฉุดหนูเข้าข้างทางอะ
แล้วคุณยังไงมึงไง จิโกเหรอ
ไอ้เหี้ยมันทำอะไรน้อง
มันจะฉุดหนูอะพี่หนูจะให้มันไปส่งบ้านหนูอยู่ตรงนู้นอะ
มึงเอาไง
กูแค่คุยเขา
อยู่ดีเขาก็จอดตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะฉุดหนู
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
เข้าข้างทางอะพี่
แล้วมึงกลับมึงมึงมึงไปไปมึงไปงั้นกูแจ้งตำรวจนะเปล่า
ยังไงอะ เรียบร้อยแล้วครับผมไม่ได้ทำอะไรครับ
ไอ้สัสมีหลักฐานแล้วมีกล้องเอาปะล่ะ ฮะ
ไหนครับ
กูมีหลักฐานนะเปล่า
เชิญครับเพราะผมไม่ได้ทำอะไรครับ
แล้วกูเห็นมึงฉุดอยู่เขาอยู่เมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ทำอะไรไง
ไอ้สัสวินไหนเนี่ยไอ้เหี้ยฮะ ไอ้สัส
ทำไมอะครับ
กูกูโทรแจ้งตำรวจแค่นั้นเอง
กูไม่ได้ทำอะไรมามึงมา
แจ้งเลยพี่แจ้งเลยหนูกลัว
มึงมาอะ
อ้าวไอ้สัสผลักผลักผลักกูไหมอะฮะ
มึงอะ มึงจะเอาไงอะฮะมึงจะเอาไงอะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอาไงมึงเอาไงฮะไอ้เหี้ยกูโทรโทรแจ้งตำรวจไอ้สัส
เอาไงอะ กูไม่กลัวไอ้เหี้ยกูไม่ได้ผิดอะทำไมอะ
ไม่รู้โทรแจ้งตำรวจอะ
จิโก้เหรอ อ่ะมึงเอาไงอะ
อ้าว สัสหืม หืมไอ้เหี้ยเอาไงสัส
เอาไงอะ
ไอ้สัส ฮะ ไอ้เหี้ย ก็เห็นอยู่มึงฉุดผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ย มึงทำอะไรน้อง
เป็นไรไหมอะ
ฮะ
พี่หนูกลัว หนูจะให้หนูจะให้เขาไปส่งบ้านหนูฝั่งนู้นนะอยู่ดีเขาก็แวะเข้าข้างทางอะแล้วเขาก็
แล้วหนูนั่งนั่งมาจากไหนเนี่ย
นั่งมาจากตรงบ้านเพื่อนหนูอยู่อยู่ภาคตรงนู้นนะพี่
ไอ้เหี้ย
หนูแค่จะหนูแค่มาเตรียมหนังสือกับเพื่อนหนูจะกลับบ้านนะ
แล้วดึกป่านนี้น้องนั่งวินเนี่ยนะ
หนูก็นั่งประจำอะหนูหนูไม่เคยเจอ
น้องนั่งวินน้องดูดูดูได้ดิ
หนูไม่เคยเจอแบบนี้หนูตกใจอะพี่
แล้วบ้านน้องอยู่ไหนตรงนู้นเหรอ
ใช่อยู่ตรงนู้นน่าถึงอยู่แล้วอะอยู่ดีมันก็มันก็บอกว่ามันจะแวะฉี่ตรงนี้แป๊บนึงคนแวะแล้วมันก็ดึงหนูลงพี่
อ๋อ วินที่อะไรแวะฉี่ข้างทางตอนมีผู้โดยสาร ฮะ แล้วจะเอาไงมาโทษ
พี่แจ้งตำรวจนะพี่แจ้งตำรวจให้หนูเลยหนูกลัว
เออเดี๋ยวพี่แจ้งตำรวจนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องน้องไปอยู่รถพี่
พี่ส่งหนูได้ไหมหนู
เดี๋ยวพี่ไปส่งหนูที่บ้านเลย ไอ้เหี้ย เอางี้เอาปลอดความปลอดภัยก่อนที่พี่ส่งหนูบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวพี่กลับมาจัดการตรงนี้มันยังน่าจะยังไม่ตื่นหรอก
โอเคค่ะพี่
เดี๋ยวพี่ส่งไปส่งหนูที่บ้านก่อนเดี๋ยว